การทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อต่ออายุได้ผลจริงหรือไม่ โอวาทธรรมหลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปทีโป การทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อต่ออายุจะได้ผลจริงหรือไม่ อันนั้นเป็นศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาพุทธ การสะเดาะเคราะห์ผูกแขนเจิมหน้าอะไรต่างๆ การตัดกรรม การไปดูดวงดูโชคชะตา โชคไม่ดีดวงไม่ดี เหล่านี้เป็นพราหมณ์ ศาสนาพุทธไม่ได้พูดถึง ศาสนาพุทธจะพูดถึงผลของกรรมดี ผลของกรรมชั่ว ถ้าเหตุดีผลออกมาก็ดี ถ้าเหตุไม่ดีผลก็ออกมาไม่ดี แล้วจะไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมที่ไหน ก็คือว่าเราต้องรับว่าเหตุนี้มันไม่ดี ผลที่ออกมามันก็ไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปทำเหตุนั้น หยุดเสีย เหตุนี้มันดี เหมือนเราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้จบ คือว่าเหตุดี พอจบแล้วผลคือต้องไปสมัครสอบเข้าทำงาน ก็ไม่ต้องทำงานหนัก ได้เงินเดือนสบาย นั่นแหละ เหตุมันดี เพราะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ผลมันก็คือเรียนจบ ผลสรุปแล้วก็ได้ทำงาน แล้วได้เงินเดือนมาใช้ การสะเดาะเคราะห์นั่นเป็นพราหมณ์ ศาสนาพุทธแท้ไม่เรียกสะเดาะเคราะห์ พราหมณ์นั่นต้องมีวันจม วันเสีย วันดี วันไม่ดี ดวงดี ดวงไม่ดี ทุกวันนี้พราหมณ์กับพุทธมันปนกันอยู่ เนื่องจากพราหมณ์นั้นเกิดก่อนพุทธศาสนา ถ้าไม่เอาของพราหมณ์ไว้สักหน่อย คนก็จะไม่เข้าวัด พอเข้าวัดมารู้เหตุรู้ผลดีแล้ว เดี๋ยวเขาก็ทิ้งพราหมณ์ มาบวชกันและได้บรรลุธรรมกันเป็นแถว เพราะเข้าถึงพุทธว่า พุทธนี้มีเหตุผล ต้องพากันทำความเข้าใจให้รู้ พุทธศาสนานี้ดีทุกวัน วันไม่ดีไม่มีเลย เราทำความดีนี้ได้ดีทุกวัน ไม่ว่าเช้าสายบ่ายเที่ยง ค่ำคืนดึกดื่น ทำบุญต้องได้บุญ ทำความดีต้องได้ความดี ถ้าทำสมาธิ จิตใจสงบ ตอนตีสองตีสาม มันก็สุข หรือว่าตอนกลางวันก็ได้ ส่วนพราหมณ์ไม่ได้ จะเดินทางไปที่ไหนต้องดูฤกษ์ดูยามก่อน ว่าวันนั้นไม่ควรที่จะเดินทางไป เดินทางวันนี้มันจะมีอุบัติเหตุ อย่างนั้นอย่างนี้ พราหมณ์เขาคิดอย่างนั้น ทีนี้ใครเป็นพราหมณ์อยู่ในที่นี้ ถ้ามีใครโทรศัพท์มาบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้ไปเอาเงินสิบล้าน หรือว่าวันนี้แหละ พราหมณ์บอกว่าวันนี้วันไม่ดีไม่ให้เดินทางไป ส่วนคนถือพุทธไม่ต้องรีรอหรอก ถือลูกกุญแจรถไปที่รถ จะตีหนึ่งก็ช่าง หรือจะนั่งเครื่องบินไปก็ตาม ไปเอาเงินก่อน จะได้เงินมานอนกอดสบาย ส่วนพราหมณ์นั้นต้องตื่นขึ้นมาวันใหม่ หรือวันดีจึงจะไป คนอื่นออกไปกินแล้ว ศาสนาพุทธเป็นปัจจุบันธรรม ไฟไหม้บ้านเดี๋ยวนี้ต้องดับเดี๋ยวนี้ โกรธอยู่เดี๋ยวนี้ ต้องหาวิธีละเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นพุทธแท้ เจ็บท้องเดี๋ยวนี้ต้องหายามากินเดี๋ยวนี้ เจ็บป่วยต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องดูว่าจะวันดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเราควรศึกษาให้รู้จักพุทธแท้ เราจึงจะไม่หลงงมงายไปกับพราหมณ์ เห็นพราหมณ์ต้องมีธง มีหัวหมู หัวไก่ เป็ด ห่าน ต้องมาบวงสรวงอะไรต่อมิอะไร หมดเงินหมดทองมากมายที่ตั้งใส่โต๊ะ สามโต๊ะ สี่โต๊ะ พุทธนั้นไม่เอาแหละ จะเอาความดีเป็นหลัก วัดนี้อาตมาจะให้เป็นวัดพุทธ สิ่งก่อสร้างในวัดนี้ไม่มีการวางศิลาฤกษ์สักอันเลย เดี๋ยวนี้หอฉันที่นั่งอยู่นี้ก็ไม่มีการวางศิลาฤกษ์ว่าวันนั้นวันนี้ เช้าสายบ่ายเที่ยง หรือเก้าโมงสิบเก้านาที วัดนี้ไม่มี หรือว่าเอาบ่ายเท่านั้นเท่านี้นาทีไม่มี จะเอาพุทธเป็นหลักเลย เจดีย์ วิหาร โบสถ์ ก็ไม่มีการวางศิลาฤกษ์ แต่พวกเจ้าฟ้าเจ้าคุณชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมบอกว่ามันไม่เสร็จหรอก ถ้าไม่วางศิลาฤกษ์ ต้องหาคนดีๆมาวางศิลาฤกษ์ให้จึงจะเสร็จ แต่อาตมาไม่คอย เอาฤกษ์สะดวก ถ้าเรามีเงินพร้อม เขียนแบบออกมาเสร็จแล้ววันไหนสะดวก ก็หาช่างมาลงมือทำเลย ไม่ต้องคอยเวลา ก็เสร็จให้พวกเรานั่งอยู่นี่แหละ เสร็จก่อนเขาวางศิลาฤกษ์เสียอีกด้วย เพราะเราพร้อมที่จะทำ เหตุฉะนั้น ถ้าเราไปเอาพราหมณ์ เมื่อเขาทำอาหารมาให้กิน ว่าตอนนี้ยังไม่กิน ต้องคอยเวลาอีกสักสองชั่วโมงสิบเก้านาทีจึงจะกิน เพราะฤกษ์ดี แต่พุทธนั้นไม่รอแหละ กินก่อนก็อิ่มก่อน เหตุฉะนั้น พวกเราต้องเข้าใจว่าการสะเดาะเคราะห์นั้น อย่าไปสะเดาะเคราะห์ จะทำบุญก็ตั้งใจทำบุญเลย ทำความดีเลย โชคดีไม่โชคดีไม่ต้องไปคิดแหละ พยายามทำความดีให้เป็นคนที่ไม่ประมาท ไม่คอยเวลา รีบทำความดีให้ได้ เรียกว่าชาวพุทธที่ไม่ประมาทในชีวิตของตน จะรีบทำแต่ความดีอยู่ตลอด ความชั่วนี้ไม่เอา จะหาวิธีละอยู่ตลอด ละยังไม่ได้ก็หาวิธีละ ก็เหมือนร่างกายของเราสกปรกนี่แหละ เราก็จะหาน้ำมาล้างอยู่อย่างนั้นแหละ หาแฟบหาสบู่มาถูอยู่นั่นแหละ เพื่อให้ความสกปรกออกจากร่างกายของตนให้หมดไป จึงเรียกว่าเป็นชาวพุทธแท้ แก้ไขอยู่แต่ในปัจจุบันเท่านั้น ที่มาจากเฟซบุ๊ก บูชาธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ